อ่ะวันนี้เรามาที่แมนยูไนเต็ดนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเห็นข่าวกันแล้วแหละว่าแมนยูเนี่ยในปีหน้านะครับตลาดซื้อขายนักเตะในรอบหน้าเนี่ยเขามีเป้าหมายว่าเขาต้องการที่จะขายนักเตะในทีมเนี่ยทั้งหมดสิบคนนะครับคือมันเยอะมากกับการที่แมนยูจะโละนักเตะพวกนี้สิบคนเนี่ยโดยให้เหตุผลว่านักเตะพวกนี้เนี่ยมันมีค่าเหนื่อยที่แพงเกินจริงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แล้วก็บวกกับอายุการใช้งานด้วยนะครับก็เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยเอ่อก็เคยได้ยินชื่อคุ้นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมาไล่ให้ฟังกันอีกทีไม่ว่าจะเป็นซานโชแรดฟอร์ดคาเซเมโลอีริกเซนดิเลิฟมาลาเซียแอนโทนีคอบบี้ไมนูโอนาน่าและก็ฮอยลุนนะครับและก็ ยังมีคำทิ้งท้ายอีกนะครับว่า โค้ชนะครับโรเบนอโมริมก็ได้แจ้งว่าดิอาโก้ดาโลไม่ได้มีเอาไว้ขายนะครับ <laughs> ย้ำเน้นๆอีกทีว่าดิอาโก้ดาโลไม่ได้มีเอาไว้ขาย ก็เชื่อว่าค้านสายตาแฟนบอลนิดหนึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยกับการที่มองว่าดาโลเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายอ่ะอันนั้นก็เป็นมุมมองของรูเบนอาโมริมเขาว่าเขาต้องการมีดิอาโก้ดาโลอยู่ในทีม อ่ะนักเตะที่ผมไล่มาสิบคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลกับ เหตุผลที่บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยให้มานะครับว่านักเตะพวกนี้มีค่าเหนื่อยที่สูง และบางคนเนี่ยก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่และก็บางคนก็อายุเยอะเกินใช้งานแล้วอย่างซานโชนี่ก็เป็นประเด็นโอ้โหร้อนกันเลยนะครับไปอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาไปที่ไหนก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเอาและตอนนี้ เชลซีก็เหมือนว่าจะยกเลิกสัญญาด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าแมนยูจะขายได้ไหมอีกอะไรเงี้ยครับจะขายทีก็เป็นปัญหาอีกซานโชตอนนี้เนี่ยแมนยูกาหัวนะครับว่าโละแน่นอนต่อมาก็แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแมนยูน่าจะขายได้จริงๆนะครับกับการปล่อยไปที่แอสตันวิลล่านะครับก็แรดฟอร์ดเนี่ยค่าเหนื่อยกับแมนยูเนี่ยสูงมากแทบจะเป็นติด top ห้าของแมนยูเลยบอร์ดบริหารเนี่ยก็เล็งว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ค่าเหนื่อยเยอะเกินไปแล้วก็โชว์ฟอร์มไม่ดีและเจ้าตัวเนี่ยก็เป็นในอายุที่เอ่อมันกำลังแบบขายได้ปล่อยได้อะไรเงี้ยถ้าเราไม่รีบปล่อยตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าแรดฟอร์ดเนี่ยก็อาจจะปล่อยยากด้วยฟอร์มของตัวเจ้าตัวเขาเนี่ยมันหัวตกด้วยเออกับการปล่อยแรดฟอร์ดได้สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะครับต่อมาเนี่ยก็คาเซเมโร่นะครับก็เชื่อว่าเขาเนี่ยเขามาปีแรกเนี่ยเขาแทบจะเป็นทุกอย่างของแมนยูเลยนะครับแต่ว่าในณปัจจุบันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคาเซเมโร่เนี่ยเขาอายุเยอะแล้วแล้วก็ค่าเหนื่อยเยอะ แต่ถ้าสมมติว่าคาเซเนี่ยอยากจะอยู่ต่อแล้วก็ ยอมลดค่าเหนื่อยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาอยู่ได้เขายังเป็นกำลังสำคัญกับแมนยูอยู่นะครับเพราะหลายๆเกมเนี่ยในฤดูกาลนี้นะคาเซเมโร่เนี่ยก็ยัง โชว์คลาสฟุตบอลให้เห็นอยู่นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันคุยกันไม่ได้ลงรอยจริงๆเนี่ย บอร์ดบริหารเขาก็มีนโยบายอยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องการที่จะโละนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงเกินจริงก็หนึ่งในนั้นก็เป็นคาเซเมโดที่โดนกาหัวไปอีกหนึ่งคน ต่อมาก็อีริกเซนก็แน่นอนเขาบอกแล้วว่าฤดูกาลนี้น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาเขาก็อายุเยอะแล้วจริงๆกับฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยก็ดูเหมือนว่า อีริกเซนเนี่ยน่าจะมีอายุที่มากเกินไปแล้วกับการที่เล่นพรีเมียร์ลีกต่อมาก็ลินเดเลิฟมาลาเซีย สองคนนี้ก็ไปแน่นอนนะครับฤดูกาลหน้า ต่อมาเนี่ยก็เป็นไทยและมาเลเซียตอนนี้ก็ปล่อยยืมไป พี เอส วี แล้วก็เชื่อว่ายังไงแมนยูก็ขายให้ พี เอส วี ต่อมาแอนโทนีอ่ะถึงแม้ว่าอยู่แมนยูจะเล่นไม่ออกแต่ก็รู้สึกว่าเอ่อแอนโทนีเนี่ยก็ไปเฉิดฉายที่เบติสก็เรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยเปรี้ยงป้างเลยก็คนที่ย้ายออกไปก็หวังว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็มีสโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยมาสนใจในตัวเขาก็คิดว่าในดีลของแอนโทนีแมนยูก็อาจจะเจรจาต่อรองการซื้อขายได้ พวกนี้เนี่ยไปหมดนะครับโอนาน่าเนี่ยก็มีวี่แววว่าจะไปเพราะว่ารู้สึกว่าโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ค่าเหนื่อยเยอะฮอยลุนอีกหนึ่งคนก็เป็นเป้าหมายหลักๆเลยที่ สโมสรเนี่ยซื้อมาแพงแพงมากโชว์ฟอร์มไม่ดีอายุยังน้อยประสบการณ์ไม่มีแต่ว่าสโมสรทำไมถึงไปซื้อนักเตะ ดาวรุ่งที่ยังไม่ได้การันตีว่าเขาเนี่ย จะสามารถมายิงประตูเปรี้ยงปังให้กับสโมสรได้ทุ่มค่าเหนื่อยทุ่มค่าตัวโอ้โหสุดท้ายแล้วดีลนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าน่าจะ ผิดพลาดกันอีกนะครับสำหรับแมนยูสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นคอบบี้ไมนูอันนี้เนี่ยเสียงแตก ถามว่าถ้าสมมติว่าสโมสรเนี่ยปล่อย list รายชื่อไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีไมนูนะก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้เงินที่มันเป็นเกาะเป็นกำหรือว่าเป็นก้อนแต่ถ้าสมมติว่าสโมสรอย่างแมนยูเนี่ยปล่อยไมนูได้เนี่ยที่ตั้งไว้ถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์เลยเนี่ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีสโมสรไหนมาตัดสินใจซื้อหรือว่าอาจจะมีการต่อรองลงนิดหน่อยเหลือห้าสิบล้านปอนด์หกสิบล้านปอนด์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะสามารถมาจุนเจือตลาดซื้อขายของแมนยูได้เพราะว่าไมนูเนี่ยเป็นนักเตะสโมสรเด็กปั้นสโมสรเลย ก็เรียกได้ว่าถ้าขายได้ก็เป็นรายรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย มันมีวี่แววว่าสิบแข้งจะไป มีโอกาสสูงที่จะไปและถามว่าถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ย สิบคนมันเยอะ และแมนยูจะเอาใครมาเล่นแทนเสริมแทนนะครับผมก็รู้สึกว่าเขาต้องเสริมอยู่แล้ว กองกลางตัวรุกต้องมี สองรายชื่อที่ถูกเอ่อ เล็งไว้แล้วกัน อ่ะที่มันเป็นกระแสอยู่เลยเนี่ยก็คือชาวีซิมอนของลิเวอร์คูเซ่น เอ้ยไม่ใช่ชาวีซิมอนของไบเออร์ลิเวอร์ไอ้นี่ไบเออร์อาร์บีไลซิก <laughs> ขอโทษของอาร์บีไลซิกชาวีซิมอนนะต่อมาเนี่ยก็เป็น โจ๊บเบอร์ลิงแฮม น้องชาย น้องชายของเบอร์ลิงแฮมนะครับ ก็ ก็คนนี้เนี่ยก็มีค่าตัวที่น้อยนะครับ ผมเห็นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบแปด ล้านปอนด์เอง แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีวิแววที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ แล้วมันก็ตรงตามคอนเซปต์ของบอร์ดบริหารชุดใหม่ของแมนยูที่ไม่อยากจะเซ็นนักเตะที่อายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปี อ่ะ สองคนนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกเลยนะครับ ผมดูฟอร์มแล้วเนี่ย ชาวิซิมอนนี่ โอ้โห เออ การันตีแล้วว่าว่ามาแบบว่ามีฝีมือมาเล่นได้แน่นอน เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรายการยูโร หรือว่าในประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ เขาก็มีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าค่าตัวของชาวิซิมอนเนี่ย สูง สูงมาก สูงจริงๆ เพราะว่าผมเคยดูรายงานข่าวมาแล้ว เพราะว่าทาง อาร์ บี อาร์ บี Leipzig เนี่ย เขาตั้งค่าเหนื่อยไว้สูงมาก แต่ถ้าไปเอาโจ๊บเนี่ย ที่อยู่กับซันเดอร์แลนด์เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เอ่อ เขาค่าตัวยังน้อย และก็มี value ด้วยพี่ชายเขาเป็นจูดเบลลิงแฮมเนี่ย โดยการที่เอาเจ้าตัวมาอยู่กับทีมเนี่ย ผมว่าแมนยูตรงนี้เนี่ยก็จะได้มูลค่าทางการตลาดไปนะครับ สูงเลย อ่ะ ต่อมาเรื่องของกองหน้า ถ้าสมมติปล่อยฮอยลุนไปเนี่ย แมนยูแทบไม่เหลือกองหน้าเลย ก็คือจะมีเซิร์กซีคนเดียว ผมอยากได้ใครรู้ไหม ก็คือเบนจามินเซสโก้นั่นเองนะครับ บางคนก็อยากได้โอซิมเฮน อ่ะ โอซิมเฮนเนี่ยมันมามันก็การันตีเลย ใครๆก็อยากได้นักเตะที่มันแบบมายิงกระจุยกระจายนะครับ แต่ด้วยนโยบายของสโมสรเนี่ย ผมก็ยังมองว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าอยากเซ็นนักเตะที่มันมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีจริงเนี่ย เซสโก้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกเลย แล้วก็ต่อมาก็เป็นวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ ก็เด็กเก่าของรูเบนอโมริมนั่นเอง อ่ะ ทั้งนี้เนี่ย กองหน้ากองกลางตัวรุกก็มีเป้าหมายแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นกองกลางที่ดูเหมือนว่าจะปล่อยไปหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาเซเมโร่หรือว่าคริสเตียนอีริกเซน ถามว่าในตรงนี้เนี่ยเขามีบูโน่จองกระถินอยู่แล้วนะครับ กองกลางสองคน แล้วก็อูกาเต้ แล้วก็ไมนู ไมนูเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปไม่ไป ถ้าสมมติว่าปล่อยได้ทั้งหมด สาม คนเลยเนี่ย กาเซเมโร่ อีริกเซน แล้วก็ไมนูเนี่ยแน่นอนว่าแมนยูต้องเสริม เพราะว่าแมนยูเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าที่มีกองกลางที่จะใช้ได้เลยเนี่ยที่ยังไม่ได้มีข่าวว่าย้ายออกนะครับ ก็มีอูกาเต้บูโน่ แล้วก็โทบี้โคเยอร์นั่นเองนะครับ สามคนเอง แต่ถ้าสมมุติว่าแมนยูเนี่ยปล่อยแค่กาเซเมโร่กับคริสเตียนอีริกเซนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าไมนูเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลือกที่สามารถเก็บเอาไว้ได้กับการหมุนทดแทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองเสริมกองกลางไปก็ใช้สี่คนนี้แหละวน แล้วก็หวังว่าปีหน้าจะมีดาวรุ่งที่มัน เอ่อผุดขึ้นมาเหมือนอย่างเฮฟเว่นอ่ะถ้าสมมติว่าปล่อยได้สามคนตามที่ตั้งเป้าไว้อะแมนยูก็ต้องมีการเสริมกองกลางเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรหนักหนานะครับว่าแมนยูสนใจใครเป็นพิเศษเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าในตลาดนักเตะซัมเมอร์หน้าเนี่ยแมนยูจะปล่อยกองกลางสามคนได้ตามแผนไหมต่อมาเนี่ย ผมว่ากองหลังแมนยูเนี่ยน่าจะไม่ได้มีข่าวอะไรเพราะว่ากองหลังแมนยูมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเดลิกโยโร แม็กไว มาร์คซาอุยและล่าสุดก็มีดาวรุ่งที่ฟอร์มดีขึ้นมาอีกอย่างเฮฟเว่นนะครับปัญหา ปัญหากองหลังของแมนยูเลยเนี่ยก็คืออาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับถ้าผมว่าถ้าอาการบาดเจ็บของแมนยูเนี่ย ไม่ได้มารบกวน กองหลังสักเท่าไหร่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มีปัญหาเลยกับตำแหน่งกองหลังของแมนยูในฤดูกาลหน้าต่อมาเนี่ยก็เป็นผู้รักษาประตูถ้าสมมุติว่าปล่อยโอนาน่าได้จริงเนี่ย ก็หลายคนอยากจะได้ ประตูทีมชาติสเปน อะไรอย่างเงี้ยใช่คนหนึ่งแต่ผมว่าค่อนข้างยาก กับการที่จะปล่อยโอนาน่าออกไปเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบ เอ่อข่าวอะไรมากมายกับการที่จะปล่อยโอนาน่าอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็รู้สึกว่า ประตูเนี่ยฤดูกาลหน้าก็น่าจะเป็นโอนาน่าคนเดิมจองกฐินนะครับ ก็คิดเห็นยังไง ถ้าสมมติว่าแมนยูเนี่ยปล่อยได้ตามแผนทั้งหมดจริงๆนะครับมันจะพอมีเงินไปดึงกองกลางตัวรุกหรือว่ากองหน้าสักคนไหม เสียใครไปนี่แหละผมว่าถ้าแมนยูเนี่ยปล่อยฮอยลุนได้ปล่อย เอ่อแรดฟอร์ดซานโช อ่ะตัวรุกเนี่ยสามคน สองคนเนี่ยไปแน่ๆซานโชกับแรดฟอร์ดเนี่ยแล้วต่อมาถ้าฮอยลุนไปอีกปีหน้ายังไงแมนยูก็ต้องเสริมกองหน้ากับกองกลางตัวรุกหนึ่งคน ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าหวยออกที่ใครกองหน้าโยเคเรสเอ่อเบนจามินเซสโกโอซิมเฮนกองกลางตัวรุกไม่ว่าจะเป็นที่ผมเชียร์ๆนะก็เป็นซิมอนกับเอ่อ ตัวของโจ๊กเบอร์ลิงแฮมนั่นเองอ่ะ หลักๆอยากโฟกัสตัวรุกซะมากกว่าสำหรับแมนยูในฤดูกาลหน้าที่อยากจะเสริมทัพนะครับ ก็ตรงนี้มีคิดเห็นยังไงกับการปล่อยของแมนปล่อยนักเตะแมนยูในฤดูกาลหน้าเขามีโปรเจกต์ใหญ่อีกที่อยากจะสร้างสนามเชื่อว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยแมนยูเนี่ยน่าจะใช้เงินเสริมทัพแบบจำกัดไม่ได้มีงบมาทุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่าต้องเอาเงินไปทำสนามซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไปตามแผนไหมคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาใครสมควรปล่อยไม่สมควรปล่อยหรือว่าอยากจะได้ใครมาร่วมทัพก็มาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ